ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถ SUV รุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ Toyota Mini Land Cruiser FJ ปี 2026 รถออฟโรดขนาดกระทัดรัดที่ Toyota นำตำนาน Land Cruiser กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่เล็กลง ทันสมัยขึ้นและเข้าถึงง่ายมากขึ้นทั้งในด้านการใช้งานในเมืองและการลุยเส้นทางสมบุกสมบัน วันนี้เราจะรีวิวกันแบบครบๆ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่ไปจนถึงราคาที่คาดว่าจะวางจำหน่าย Toyota Mini Land Cruiser FJ ปี 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่หลงใหลความแข็งแกร่งแบบคลาสสิกของ Land Cruiser แต่ต้องการรถที่ขนาดไม่ใหญ่เกินไป ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันดีไซน์โดยรวมได้รับแรงบันดาลใจจาก Land Cruiser รุ่นดั้งเดิมตัวรถมีเส้นสายทรงเหลี่ยมดูบึกบึนแข็งแรงและให้ภาพลักษณ์พร้อมลุยตั้งแต่แรกเห็น แพลตฟอร์มเป็นแบบตัวถังบนแชสซีหรือ Body on Frame ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้รถรุ่นนี้มีความทนทานและเหมาะกับการใช้งานออฟโรดอย่างแท้จริง ภายนอกของ Mini Land Cruiser FJ โดดเด่นด้วยทรงกล่องสไตล์เรโทร ผสมผสานความทันสมัยได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมหรือในบางรุ่นอาจเป็นไฟเลดดีไซน์รูปตัว C กันชนหน้าและหลังออกแบบให้หนาแข็งแรงรองรับการลุยเส้นทางขรุขระซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมแผ่นกันกระแทกช่วยเพิ่มความดุดันและปกป้องตัวรถได้ดี ด้านหลังมีจุดเด่นคือยางอะไหล่ติดตั้งภายนอก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถสายออฟโรดแท้ๆ ในด้านขนาดตัวถัง Toyota Mini Land Cruiser FJ มีความยาวประมาณ 4,575 มิลลิเมตร และฐานล้อราว 2,580 มิลลิเมตร ทำให้มีขนาดกระทัดรัดขับง่ายในเมืองแต่ยังคงให้พื้นที่ภายในที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระ ถือว่าเป็นขนาดที่ลงตัวสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวผจญภัย เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความเรียบง่ายแข็งแรง แต่ทันสมัยวัสดุภายในเน้นความทนทานทำความสะอาดง่ายเหมาะกับการใช้งานหนักปุ่มควบคุมต่างๆออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกแม้ขณะขับในเส้นทางลุยแผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์แนวนอนช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความโปร่งสบายให้กับห้องโดยสาร ด้านเทคโนโลยีภายใน Toyota ใส่มาให้แบบไม่ขาดมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลและฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางไกลและการใช้งานในเมือง เบาะนั่งรองรับผู้โดยสารได้ 5 คนนั่งสบาย และสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง ในเรื่องของสมรรถนะ Toyota Mini Land Cruiser FJ ปี 2026 ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยโดยรุ่นพื้นฐานคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.7 ลิตร รหัส 2 TRFE ให้กำลังประมาณ 163 แรงม้าแรงบิด 246 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเลือกใช้งานได้เครื่องยนต์ชุดนี้เน้นความทนทาน ใช้งานง่ายและเหมาะกับการลุยในสภาพเส้นทางที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าในบางตลาด Toyota อาจนำเสนอเครื่องยนต์ทางเลือกเพิ่มเติม เช่นเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ให้กำลังมากกว่า หรือแม้แต่ระบบไฮบริดเพื่อเพิ่มทั้งสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน ซึ่งจะช่วยขยายกลุ่มลูกค้าให้กว้างขึ้นอีกระดับ จุดแข็งที่แท้จริงของ Mini Land Cruiser FJ คือความสามารถในการลุยออฟโรดด้วยโครงสร้างแบบ Body on Frame ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการขับในเส้นทางทุรกันดาร รถรุ่นนี้สามารถรับมือกับถนนลูกรัง ทางโคลนหรือทางหินได้อย่างมั่นใจระยะยุบตัวของล้อและความแข็งแรงของโครงสร้างช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางโหดๆเป็นเรื่องง่ายขึ้น ในขณะเดียวกันเมื่อขับบนถนนปกติหรือในเมือง Toyota Mini Land Cruiser FJ ก็ยังให้ความคล่องตัวการควบคุมที่มั่นคงและความสะดวกสบายที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทุกวัน นี่คือจุดที่ Toyota พยายามสร้างสมดุลระหว่างรถลุยตัวจริงกับรถใช้งานประจำวันได้อย่างน่าสนใจ มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอยแม้ Toyota จะยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการในทุกตลาด แต่จากการประเมินของสื่อและผู้เชี่ยวชาญ คาดว่าราคาเริ่มต้นของ Toyota Mini Land Cruiser FJ ปี 2026 จะอยู่ที่ประมาณ 35,000 ถึง 45,000 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันซึ่งถือว่าแข่งขันได้กับคู่แข่งอย่าง Suzuki Jimny หรือ Ford Bronco Sport แต่ได้เปรียบในเรื่องชื่อเสียงของ Land Cruiser และความน่าเชื่อถือของ Toyota หากมองโดยรวม Toyota Mini Land Cruiser FJ ปี 2026 คือรถ SUV ขนาดเล็ก ที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ดีไซน์คลาสสิก เทคโนโลยีทันสมัย และสมรรถนะการลุยแบบแท้จริงไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับทั้งคนที่มองหารถคู่ใจสำหรับการผจญภัย และคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลายในชีวิตประจำวันขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวนี้ หวังว่าจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมติดตามผลงานดีๆ แบบนี้ต่อไปจาก Auto Review Pro แล้วพบกันในคลิปหน้า